ไร้เมคอัพน้อยคนจะรอดเปิดสิบภาพหน้าพัง อั้มพัชราภาไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เป็นตัวแม่แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย และขึ้นแท่นซุปตาค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาล จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอั้มพัชราภาชัยเชื้อ หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพของสาวอั้มแบบแต่งหน้า น้อยครั้งที่เธอจะออกมาโชว์ใบหน้าสดให้ได้เห็นกัน และทุกครั้งที่เธอเปลือยหน้าสด บอกเลยว่าสร้างความฮือฮาทุกครั้ง และวันนี้เราได้มัดรวมสิบภาพใบหน้าสดของอั้มพัชราภามาให้ได้รับชมกัน บอกเลยว่าสวยสุดๆ แม้ว่าบางภาพจะปากซีดและไม่ได้เขียนคิ้ว แต่หน้าก็ยังเป๊ะสุดๆ อั้มพัชราภาเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเริ่มต้นจากการประกวด Miss Hack หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือที่คนทั่วไปรู้จักในนามสาวแฮกนั่นเอง ซึ่งอั้มได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นสาวแฮกคนแรกของเวทีประกวดนี้ และอั้มอยู่ภายใต้การดูแลของชายแฮก ซึ่งเป็นฝ่ายโปรโมชั่นของแฮกในขณะนั้นต่อมาอั้มได้เรียน acting กับต้อยชาติชายแก้วสว่าง และได้นำพาให้ไปรู้จักกับผู้ใหญ่ที่ไฟสตาร์ ซึ่งตอนนั้นกำลังจะเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องเสือโจรพันเสือ ชายแฮกจึงพาอั้มเข้าไป cast แต่ว่าตอนนั้นบุคลิกของอั้มยังไม่เหมาะกับบท จึงไม่ได้โอกาส ต่อมาชัดแทนกายก็พาอั้มเข้าไปที่บอร์ดแคสต์ แต่จังหวะละครตอนนั้นยังไม่ลงตัว และต่อมาก็พบกับแก้วพรีเมียร์ จากนั้นแก้วจึงแนะนำให้อั้มไปเป็นนักแสดงช่องเจ็ดโดยการนัดทางช่องให้เพื่อนำอั้มไปลงเทปและส่งไปให้คุณแดงสุรางดูเพื่อพิจารณา